ทะเลจีนใต้เนี่ยถือได้ว่าเป็นเวทีแห่งการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจ และยุทธศาสตร์มานานมากแล้ว ตั้งอยู่ใจกลางทวีปเอเชีย ภูมิภาคนี้เนี่ยไม่เพียงแต่อุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ เช่นน้ำมันและก๊าซ แต่ก็ยังเป็นที่ตั้งของเส้นทางการค้าที่สำคัญ ซึ่งรองรับการค้าโลกส่วนใหญ่ แต่ก็ตามความพยายามในการเสริมกำลังทางการทหาร การสร้างเกาะเทียม และการเผชิญหน้าต่างๆ ก็สร้างความกังวลไปทั่วโลก แต่มีใครบ้างล่ะที่อ้างสิทธิ์เหนือดินแดนเหล่านี้ และพวกเขาเนี่ยอ้างสิทธิ์ไปเพื่อผลประโยชน์อะไร และพออ้างไปแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบต่อภูมิภาคยังไง และนั่นคือสิ่งที่เราจะไปหาคำตอบกันในวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามและไปกันเลย อย่างแรกเลยหลายคนอาจจะสงสัยว่า ในเมื่อมันชื่อทะเลจีนใต้เนี่ยมันไม่ได้เป็นของจีนแค่ประเทศเดียวเหรอ และประวัติศาสตร์ของมันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ซึ่งทะเลนี้เนี่ยถูกเรียกว่าทะเลจีนใต้ได้ เพราะเป็นทะเลชายขอบมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันออกของประเทศจีน ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ประมาณสามล้านห้าแสนตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ระหว่างหลายประเทศได้แก่จีน ไต้หวัน มาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม ฟิลิปปินส์ บรูไน และอินโดนีเซีย ซึ่งมาใช้พื้นที่กันเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็ทำให้พื้นที่ทะเลนี้มีความสำคัญอย่างมากในเชิงยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจ อันที่จริงแล้วมันเป็นเส้นทางการเดินเรือหลักระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งทำให้มีมูลค่าทางการค้ามากมายมหาศาล ดังนั้นเส้นทางการเดินเรือมันเนี่ยจึงเชื่อมโยงเอเชียตะวันออกไปยังฝั่งยุโรปและตะวันออกกลาง ทำให้หนึ่งในสามของการจราจรทางการค้าในทะเลเนี่ยก็จะกระจุกตัวกันอยู่พื้นที่เหล่านี้นี่แหละ และมีสินค้าหลักล้านล้านดอลลาร์ขนส่งผ่านที่นี่ทุกปี และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นเส้นทางที่แยกวัฒนธรรม ที่สำคัญอย่างยิ่งเสมอมา มารวบรวมผู้คนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เข้าพื้นที่อื่นๆของทวีปเอเชีย นอกจากนี้เนี่ยทะเลจีนใต้นั้นก็ยังอุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ โดยเฉพาะก๊าซไฮโดรคาร์บอนและทรัพยากรทางการประมง ปัญหาเลยก็คือการที่จะครอบครองทะเลหรือว่าเกาะเล็กๆ มันก็มีหลายประเทศมากๆที่อ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่เหล่านี้ และมีการแข่งขันกันโดยประเทศเพื่อนบ้านมากมาย อย่างที่ทุกคนเข้าใจกันดีพอเวลามันมีการอ้างสิทธิ์ซ้อนกันอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะนำไปสู่ความตึงเครียดมากขึ้นภายในภูมิภาค ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์ของความขัดแย้งในพื้นที่เหล่านี้นั้น เราต้องย้อนกลับไปไกลในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ พอผ่านเวลามาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ฝั่งของจีนเนี่ยใช้ประโยชน์ในพื้นที่นี้เพื่อทำสงคราม โดยการส่งทหารผ่านทางทะเลนี้เข้าไปยังเวียดนาม เพื่อเข้าประจำการทางทหารในสองหมู่เกาะอย่างหมู่เกาะพาราเซลและหมู่เกาะสแปรตลีย์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นหมู่เกาะที่มีจำนวนเกาะเนี่ยมากมายมหาศาล ดังนั้นจีนเนี่ยจึงอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่เหล่านี้เป็นเขตเศรษฐกิจที่กว้างขวาง และก็เป็นจุดเริ่มต้นของนโยบายขยายอำนาจของจีนในภูมิภาคนี้ ซึ่งพอเราย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เนี่ย รัฐบาลกลางปักกิ่งของประเทศจีนเนี่ยก็ได้อ้างสิทธิ์ครอบครองทะเลจีนใต้ส่วนใหญ่แบบโครมเดียวทับพื้นที่หลายประเทศ โดยกำหนดเส้นประเก้าเส้นบนแผนที่ ซึ่งเส้นประเก้าเส้นนี้เนี่ยคือการกำหนดเขตที่ไม่แน่นอน ที่ฝั่งจีนเนี่ยใช้เพื่ออ้างสิทธิ์เหนืออธิปไตยในทะเลจีนใต้ส่วนใหญ่ แต่ก็ตามหลายประเทศในภูมิภาคโดยเฉพาะฟิลิปปินส์ เวียดนาม มาเลเซีย และบรูไนก็โต้แย้งการอ้างสิทธิ์ครั้งนี้ เนื่องจากพวกเขาเนี่ยก็อ้างสิทธิ์ในพื้นที่เหล่านี้เช่นกัน ทั้งเกาะและเขตแดนทางทะเลในภูมิภาคนี้ และประเทศก็มีการนำมาใช้ประโยชน์ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบหก ศาลอนุญาโตตุลาการถาวรขององค์การสหประชาชาติได้ตัดสินใจว่าจีนเนี่ยไม่มีพื้นฐานทางกฎหมายใดๆในการอ้างสิทธิ์โดยหลักฐานที่ย้อนกลับไปถึงราชวงศ์ฮั่นประมาณ สองร้อยสิบ ปีก่อนคริสตศักราชเลยนะครับ ในช่วงปี แปดสิบ และช่วงปี เก้าสิบ เนี่ยก็ได้มีการเพิ่มขึ้นของเหตุการณ์รอบๆเกาะสแปรตลีย์ประเทศส่วนใหญ่ในภูมิภาคเนี่ยจึงได้จัดตั้งด่านหน้าทางการทหารบนแนวปะการังบนเกาะเล็กๆต่างๆ แล้วก็มีการซ้อมรบร่วมกันทางการทหารประจำปีระหว่างสหรัฐอเมริกาและฟิลิปปินส์ซึ่งเรียกว่าบาลิกาตัน ได้มีการซ้อมขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นอกจากนั้นเนี่ยในวันที่ สิบสี่ มีนาคมปี หนึ่งเก้าแปดแปด ก็ได้มีการเผชิญหน้าทางเรือขึ้นระหว่างกองกำลังทหารของจีนและเวียดนามบนแนวปะการังจอห์นสันเซาในพื้นที่หมู่เกาะสแปรตลีย์นี่แหละเหตุการณ์นองเลือดนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อการปะทะกันที่แนวปะการังจอห์นสันเซา ประเทศในอาเซียนประกอบด้วยอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย บรูไน เวียดนาม ลาว กัมพูชา และพม่า จึงพยายามส่งเสริมการเจรจาเมื่อได้เผชิญกับความตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้น ฝั่งของอาเซียนเราเนี่ยก็เป็นสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นองค์กรทางการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด การหารือเหล่านี้เนี่ยทำให้ประเทศต่างๆในอาเซียนสามารถลงนามในปฏิญาว่าด้วยการปฏิบัติของภาคีในทะเลจีนใต้ ซึ่งทำกับจีนในปี สองพันสอง ซึ่งข้อตกลงนี้เนี่ยก็ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายอะไร มีจุดมุ่งหมายเพื่อป้องกันความขัดแย้งเท่านั้น แต่ก็ตามปฏิญญาเหล่านี้เนี่ยก็ไม่เพียงพอที่หยุดยั้งความขัดแย้งที่ดำเนินต่อไป ต่อมาในช่วงปี สองพันสิบ ฝั่งจีนเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากการเอาดินมาถมทะเลของตัวเอง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเปลี่ยนจากแนวปะการังให้เป็นเกาะเทียมที่มีโครงสร้างพื้นฐานทางการทหาร ด้วยการระบายน้ำออกจากพื้นที่ชุ่มน้ำชายฝั่งทำให้บนเกาะเหล่านี้เนี่ยก็ได้มีการติดตั้งสนามบิน เอาทหารมาลงไว้เยอะๆ หรือแม้แต่แท่นปล่อยขีปนาวุธเพื่อเสริมสร้างการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทั้งหมด ในปี สองพันสิบสอง ฝั่งจีนเนี่ยได้เข้าควบคุมสกาโบโรโช ซึ่งฝั่งฟิลิปปินส์เนี่ยอ้างสิทธิ์อยู่ สิ่งนี้ก็ต้นความน่ากังวลให้กับประเทศที่อยู่ในชายฝั่งและสหรัฐอเมริกา ซึ่งฝั่งอเมริกาเนี่ยก็ได้เพิ่มการปรากฏตัวของตัวเองในภูมิภาค ต่อจากนั้นเนี่ยจะได้เล่าไปก่อนหน้านี้ ในปี สองพันสิบหก ศาลอนุญาโตตุลาการถาวรณกรุงเฮก ก็ได้ออกคำสั่งตัดสินครั้งประวัติศาสตร์โดยปฏิเสธการอ้างสิทธิ์ของจีน แต่ก็ตามจีนปฏิเสธที่จะยอมรับความตัดสินครั้งนี้ และดำเนินนโยบายการยืนหยัดอำนาจต่อไป หลังจากนั้นฝั่งปักกิ่งและมะนิลาเนี่ยก็ได้เข้าสู่วิกฤตการณ์ทางการทูตอย่างรุนแรง รอบสันดอนเคคัสโทมัสซึ่งในความครอบครองของฝั่งฟิลิปปินส์ เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น มีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรือรบ ยามฝั่งและเรือประมง จากความขัดแย้งเดิมที่เน้นไปที่เกาะและแนวปะการังที่มีคนอาศัยอยู่ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยได้พัฒนาไปสู่การเดิมพันทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ และถ้ายิ่งไปกว่านั้นอีกเนี่ยวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา และได้เห็นฝั่งฟิลิปปินส์เนี่ยกล่าวหากองกำลังจีนว่าพวกเขาจงใจให้เกิดการชนกับเรือสองลำของพวกเขาทำให้มีลูกเรือบาดเจ็บสี่คนด้วยการถูกยิงจากปืนฉีดน้ำของเรือฝั่งจีนในระหว่างภารกิจการเติมเสบียงครั้งใหม่ของฟิลิปปินส์กับ ผ่านเวลามาถึงตอนนี้เนี่ยความตึงเครียดก็ยังคงเพิ่มมากขึ้น ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อทั้งโลกได้รับรู้ว่าจีนกำลังพิจารณาที่จะสร้างอุโมงค์ใต้น้ำในภูมิภาคตัวเอง ซึ่งอุโมงค์เหล่านี้เนี่ยอาจจะใช้เพื่อกำบังทหารและอาวุธ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้การป้องกันจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ และการโจมตีของฝั่งศัตรู ซึ่งตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยก็มาจีนนั้นก็เผชิญปัญหามากมาย เช่นประชากรที่มากเกินไปของเกาะปะการังเหล่านี้ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยฝั่งรัฐบาลปักกิ่งเองก็ได้ชะลอการขยายตัวและก็ถมหน้าดินในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เมื่อได้เผชิญกับความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่ก็ตามทีมงานนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหาสมุทรแห่งประเทศจีน ก็เสนอวิธีการแก้ปัญหาเพื่อขยายเกาะด้วยหลักความช่วยเหลือของอุโมงค์ใต้น้ำ ซึ่งหลักนี้เนี่ยก็คือโครงการก่อสร้างที่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของจีนในการเสริมสร้างการปรากฏตัวและขยายอิทธิพลในทะเลจีนใต้ และยิ่งไปกว่านั้นสิ่งนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงสมดุลมหาอำนาจในภูมิภาคและทำให้จีนเนี่ยได้เปรียบอย่างมากเหนือคู่แข่ง แต่โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่นี้เนี่ยก็ก่อให้เกิดคำถามมากมาย ทั้งทางกฎหมายและทางการทูต การสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารดังกล่าวนั้น ในพื้นที่น่านน้ำที่มีข้อพิพาทอาจจะถูกมองว่าเป็นการยั่วยุครั้งใหญ่ นอกจากนี้ก็ยังมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของงานดังกล่าว ที่เกิดขึ้นอย่างมหาศาลในพื้นที่ทะเลจีนใต้ ที่มีระบบนิเวศทางทะเลที่เปราะบางมากๆ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็ถูกคุกคามจากการสร้างเกาะเทียมของจีนอยู่แล้ว ดังนั้นโปรเจกต์ใหม่นี้เนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายที่ไม่อาจแก้ไขได้ต่อความหลากหลายทางชีวภาพในทะเล ซึ่งวัตถุประสงค์ของโปรเจกต์นี้เนี่ยก็คือการสร้างพื้นที่บนเกาะสามแห่ง ได้แก่เกาะมิสซีฟ เฟียรีคอส และซูบี ซึ่งเป็นจุดป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ ต่อฐานทัพอเมริกันในฟิลิปปินส์ แต่ก็ตามทรายใต้เกาะเทียมนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากการขุดใดๆที่ซับซ้อน ดังนั้นทรายเหล่านี้เนี่ยอาจจะก่อให้เกิดการยุบตัวของอุโมงค์ทั้งหมด แต่ก็ตามฝั่งนักวิจัยชาวจีนเนี่ยก็มีความคิดที่ฉีดโคลนเข้าไปผสมกับอนุภาคของปูนซีเมนต์ที่มีความละเอียดสูงลงในหน้าดิน ซึ่งช่วยเติมเต็มช่องว่างระหว่างเม็ดทรายปะการังก่อนที่มันจะแข็งตัวด้วยปูนซีเมนต์ตามการทดสอบในห้องแลบเนี่ยวัสดุนี้สามารถช่วยสร้างอุโมงค์โดยที่น้ำทะเลเนี่ยไม่สามารถซึมผ่านได้เลย ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ฝั่งจีนเนี่ยจะสร้างอุโมงค์หลายชั้นตัวอย่างเช่นถ้าไม่สามารถสร้างพื้นที่อยู่อาศัยบนชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองเนี่ยเป็นพื้นที่เก็บอาวุธอยู่ด้านบน ซึ่งอุโมงค์เหล่านี้ยังสามารถปกป้องทหารจากอุปกรณ์ตรวจการต่างๆและสภาพอากาศที่ไม่แน่นอนเช่นพายุไต้ฝุ่นที่มีจำนวนมากที่พัดเข้าสู่ภูมิภาคบ่อยๆ ทีมนักวิจัยเนี่ยได้อธิบายกับหนังสือพิมพ์ จี โอ ว่าอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกทุกชนิดกำลังเผชิญกับอุณหภูมิที่สูง ความชื้นที่สูง หมอกเกลือเป็นจำนวนมาก และรังสีอัลตราไวโอเลตที่รุนแรง แต่ว่าในเมื่อมันชื่อว่าอุโมงค์เนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่าฝั่งจีนเนี่ยเริ่มสร้างไปหรือยังนะครับ ดังนั้นจึงเป็นที่แน่ชัดว่าในโซนของทะเลจีนใต้เนี่ยก็ยังคงเป็นจุดเดือดร้อนแรงของความตึงเครียดระหว่างประเทศซึ่งมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ยุทธศาสตร์ และดินแดนที่สำคัญเข้ามาบรรจบกัน แต่ก็ตามความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศในภูมิภาคนี้พอเวลาผ่านไปเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่ ในอนาคตเนี่ยสถานการณ์จะเป็นยังไงนั้นก็ติดตามดูกันต่อไปเลยครับ